อ่า ทำไม่เป็นอยากคุยกะล่ะ ใครช่วยบอกพี่ อ๋อ กดหม้องอันเป็นกลมกลมสีฟ้าฟ้าสีชมพูที่มันเป็นวงแบบนี้มั้งค่ะนี่ นี่นี่กดแบบนี้ หนูก็ว่านี่นี่มันสิเป็นวงกลมกลมอะนะ นี่นะค่ะนี่นี่นี่เฮ็ดจั่งซี้ อันมันเป็นข้างหนึ่งสีชมพูข้างหนึ่งสีฟ้านะ มันเป็นแบบนี้แม่นบ่คะ โตไก่กะ พี่มีแฟนยังคะ ยังบ่มีค่ะ แต่ก็คุยกับอ้ายผู้เดียวค่ะ คันอีหล้าได้เป็นครูเด็กน้อยคือสิรักคัก ค่ะ อันนี้อยากเว้าเลยค่ะ หนูก็รักเด็กน้อยเนาะค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยมันตารัก หนูเคยไป อ่า คุมสอบอยู่ อ่า แถวสมุทรปราการ น่าจะสมุทรปราการ นี่ล่ะค่ะ เคยไปคุมสอบอยู่โรงเรียนวัด วัดแสงธรรมหรือวัดอิหยังนี่ล่ะค่ะ อั่น เพิ่น เด็กน้อยนะค่ะ เพิ่นตารักคักเพิ่นว่า อั่น คุณครู หนูอยากได้คุณครูกลับเมือบ้านนำ อั่น ข้าน้อย โอ๊ย อ่า หนูเนาะค่ะก็เลยว่า คุณครูใดน้อค่ะ เพิ่นเอิ้นหนูคุณครูนะค่ะ หนูตกใจ หนูดีใจเพิ่นเอิ้นหนูคุณครูแหม เฮ้ย บ่เคยเห็นคนเอิ้นคุณครูจักเทื่อ ทั้ง ทั้งยังได้ได้เป็นคุณครูได้ คุณครูเพิ่นว่านั่นนะค่ะ หนูอยากเอาคุณครูกลับเมือบ้านนำเพิ่นว่าค่ะ วัดทรงธรรมแถวบ้านเลยค่ะ แม่นค่ะ วัดทรงธรรม แม่นแม่นแม่น อั่น ไปนอนอยู่หั้นเนาะค่ะ คืนหนึ่ง คืนหนึ่ง มื้อที่สองก็จัดสอบเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ไปแถวนั้น พี่อยากเข้ากล้อง เข้าเลยค่ะ เข้ามาเลย เข้ามาเลยค่ะ อยากให้พี่คบกับพี่เขตนะฮะ ก็เบิ่งเบิ่งกันไปเนาะค่ะ เข้ามาเลยค่ะ สำหรับไผที่เข้ากล้องเข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามาคุยนำกันเนาะค่ะ เข้ามาคุยนำกัน อ่า พูดถึงอ้ายในความคิดของเอื้อยแหน่ อ้ายเขตแม่นบ่คะ อ้ายเขตบ่แม่นในความคิดเลยค่ะ ในชีวิตจริงเลย อ้ายเขตเป็นคนตารัก เป็นคนอบอุ่น ดูแลเอาใจใส่ รายละเอียดทุกรายละเอียดเนาะค่ะ แล้วก็อ้ายเขตเป็นคน เอาง่ายง่ายเลยเป็นคนตารักค่ะ
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆที่ Nattaya ได้อัปเดตในครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ